ตีลงกัดแตกเลย ตีหนู ตีมาเตะหนูเลยดิก็มาเจ็บเลย อยู่ดีๆเนี่ยมันอยู่ใจ ตัวกลมจักร ไม่ใช่เหรอ ตีปีตีปูชิปแป๊บ เชื่อน้องชุกเกะไม่ได้เชื่อคน มันนี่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  มันนี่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 
เอฟเอฟเอฟ เอฟไอชูเอฟ
อะไรของมึงอีกเนี่ย อะไรของมึงอีกเนี่ย
เอ๊ะ พี่
อะไรของมึงอีกเนี่ย
พี่คิดว่าเลขแปดอะพี่ได้อยู่ไหม
ฮะ
พี่คนนั้นที่ตั้งเป็นเพื่อนสนิทอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบุกฝั่งนี้เลยเหรอ พี่คนนั้นน่ะ ที่ตั้งชื่อว่าคนดีอะ
เนี่ย
พี่คนดี เนี่ยมันขี้โกงอะ
ไม่ได้ขี้โกงใช่หน่อย ไม่ได้ขี้โกงใช่หน่อย
อะไรขี้โกงเหรอ
ไม่ได้ขี้โกง มึงอย่ามาครึ่งเลยนี้ดิเพื่อน
สีไหม อืม ยิงใคร
มันถูกกำจัดหมา ถูกหมาดักเออ
โอ้ยนี่ก็สั่งหาเง
ร้อย ถูกหมากำจัด
อยู่ตรงนี้
กูโชว์ท่าปักธงมึงดูดิ โฉงบ้าท่าปักธง ที่โกงไง มีฉากกระชื้อท่าปักธงอ่ะเขาย่าเป็นเขกับเพชร ที่เขกับเพชรอ่ะคือท่าปักธงนี่สิ จะบอกเลยคือใด ที่ได้สองอันเลย ดูอีกหนึ่ง
โอจานจีมีจ้าละพี่พี่พี่
อะไร
ใช่พี่ ใช่ไหม
อะไรสเต็ปเหรอสเต็ปเหรอ
หวัดดีหวัดดี
สเต็ปเหรอน้องสเต็ปเหรอ
โอ้พี่ไม่ตอบเลยเหรอ
ไม่ได้ตอบดิ
เออไม่ได้ถามเป็นทีมนั่นเว้ย
ไม่รู้ว่าสนใจจะยิงอ่ะมันที่หนึ่งกะโหลก
หมายเลขห้าพี่หมายเลขห้า
ฮะ
คนว่าพี่หมายเลขห้า
ไม่หมายเลขห้าหมายเลขสองคือหนึ่ง
ได้
skill cooldown อยู่
ผู้ชายอีมีเนี่ยคนเนี้ยไอ้สีเขียวว่าคนเนี้ย เห็นไหมมองหน้าอยู่เนี่ยมองหน้าอยู่เห็นไหม
มองหน้า
เห็นไหม
ลอยแล้ว
เออเห็นไหม
ตุยแล้ว
ไปตรงนั้น
เห็นไหม
เห็นแล้วแหละเมื่อกี้น่ะ
เออตาย ใครมันยิง
มามาอีก
เฮ้ยไอ้
ไปตรงนั้น
ที่กูชอบบุกตลอดเลยอ่ะ
ชาวบ้านชาวช่องเขาเบื่อแล้ว
มันขี้โกงอ่ะ
ชาวบ้านชาวช่องเขาเบื่อแล้วชาวช่อง มีกันเอากับที
มันขี้โกง
ชนะเอาใหม่เพื่อใหม่
ยิงว่าขี้โกงอยู่ไม่ยิง
ไม่ได้ขี้โกง
ยิง
รู้จักการไม่น้อยเดียวรู้จักการแค่ห้าเอง